สมจิตรบ่อทอง ตำนานกลอนลำกุหลาบแดง เข้าสู่วงการหมอลำกับคณะรุ่งตะวันสีทอง ตอนแรกเล่นเป็นตัวประกอบ อาจารย์บุญเลิกพรหมชาติหัวหน้าวงเห็นแวว เลยให้เล่นบทพระเอกใส่ชื่อว่าสมจิตแสงชัย ต่อมาปี 2532 อาจารย์ดาวบ้านดอนได้พาเข้าไปเป็นนักร้องในสังกัดบริษัทชัวออดิโอ จึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมจิตรบ่อทอง เพราะว่านามสกุลเดิมทองบ่อ มีผลงานบันทึกเสียงออกมาเป็นเทปคาสเซ็ตออกวางขาย ค่อยน้องคืนหน้า เกี่ยวเข่าค่อยนางแอบรักน้องนวล และอีกหลายเพลงดัง แต่ผลงานที่เป็นตำนานกลอนลำดังคือกุหลาบแดง แนวลำเพลิน บันทึกเสียงไว้เมื่อปี 2533 กุหลาบแดงเขียนโดยสมจิตรบ่อทอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงไก่จ๋าของสายัณห์สัญญา แต่เวลาลงเครดิตใส่ชื่ออาจารย์ดาวบ้านดอน เพราะว่าย้านบริษัทบ่เชื่อว่าเจ้าของเขียน และก็เกรงใจผู้ใหญ่เขา อยู่บริษัทชัวร์ออดิโอมา